จากกรณีความรักของน้องแมงปอและก็น้องพู่กันค่ะอดีตบ่าวสาวช้ำรักค่ะที่ได้มาในรายการโหนกระแสเนี่ยล่าสุดค่ะต้องบอกว่าคุณดิวธีรภัทรค่ะพ่อค้าออนไลน์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเห็นเรื่องราวดังกล่าวแล้วก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแล้วค่ะโดยคุณดิวธีรภัทรค่ะได้ขอจ่ายเงินให้กับแม่รำเพยค่ะแม่ของน้องแมงปอเนี่ยจำนวน สองแสน บาทเพื่อใช้หนี้งานแต่งแล้วก็ขอ support ความรักในครั้งนี้ของน้องแมงปอแล้วก็น้องพู่กันค่ะโดยทางด้านคุณดิวธีรภัทรค่ะได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ค่ะว่าขอเป็นพี่ชายมาสานต่อใช้หนี้งานแต่งงานให้ สองแสน บาทให้น้องอีก สองแสน เงิน สี่แสน วันนี้พี่ไม่เสียดายเลยวันนี้พี่ขอ support หนูสองคนและพี่จะรอวันที่หนูประสบความสำเร็จนะครับขอให้น้องทั้งสองคนกลับมารักกันพี่แอบเชียร์อย่าลืมกันในวันที่ลำบากมาด้วยกันและอย่าลืมเลยพี่หนุ่ม กรรชัยโหนกระแสและพี่ดิวธีรภัทรคนนี้ด้วยนะพี่ขอให้น้องทั้งสองพู่กันและน้องปอมีงานมีเงินเยอะๆมีคนรักมากมายทั่วประเทศจำคำพี่ดิวไว้วันไหนที่รวยขึ้นหรือมีเงินอย่าให้เงินมันมาเปลี่ยนนิสัยของเราและตัวตนเราน้องสองคนจงรักษาความดีและสัจจวาจาที่คุณแม่หนูสอนสำคัญที่สุดต้องขอบคุณคนที่มีบุญคุณกับเราเสมอรักน้องทั้งสองคนพู่กันแมงปอและล่าสุดคุณหนุ่ม กรรชัยค่ะพิธีกรในรายการโหนกระแสได้ออกมาโพสต์ข้อความฝากถึงคุณพ่อบอยค่ะซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องพู่กันโดยทางด้านคุณกรรชัยค่ะได้ระบุข้อความค่ะว่าการช่วยเหลือน้องพู่กันกับน้องแมงปอเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่หวังว่าการช่วยเหลือในครั้งนี้คงไม่ทำให้พ่อบอยลอยตัวนะพ่อบอยยังคงต้องใช้หนี้แม่รำเพยเรายังมองคุณอยู่นะพ่อบอยหลังจากนั้นค่ะทางด้านคุณดิวธีรภัทรเองก็ได้เข้ามาแชร์ข้อความดังกล่าวของคุณหนุ่ม กรรชัยด้วยพร้อมกับระบุข้อความสั้นๆค่ะว่าพี่หนุ่ม กรรชัยก็รักนะครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์